สวัสดีครับผมผมแม็กนะครับ เดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะไปเปลี่ยนคลัตช์ TWINTECH นะครับ วันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งวันนะครับที่เดินทางไกลมากเลยนะ ปกติแล้วเนี่ยผมแต่งรถเนี่ยผมไม่เคยขับรถเกินแถวบ้านเลยนะ จะแต่งแต่งอยู่แถวบ้าน แต่วันนี้เนี่ยจะขับรถไปชลบุรี แต่ที่สำคัญนะไปคนเดียวด้วย ปกติไม่เคยไปชลบุรีคนเดียวเลยนะครับ อย่างน้อยเนี่ยก็ต้องมีแฟนไปด้วยนะ ผมเลี้ยงลูกมาห้าวันแล้วเขาก็เลยยอมให้ผมไปคนเดียวโอเคครับ วันนี้ก็จะมีแต่หนุ่มๆนะครับ อย่างเช่นพวกเรานะ ได้ไปเที่ยวกันเดี๋ยวผมจะไปเที่ยวถ่ายรูปตรงแบบทะเลทะเลด้วยนะ อยากเปลี่ยนแล้ว เพราะว่าคลัตช์ TWINTECH เนี่ย เอกลักษณ์มันจะมีเสียงกุ้งกิ้งนะครับ ผมอยากรู้ว่ามันจะกุ้งกิ้งยังไงนะครับ ก็เลยอยากจะไปติดตั้ง เดี๋ยวติดตั้งเสร็จเนี่ย อีกไม่นานก็คงจะได้เทอร์โบกับเขาแล้วนะ ร้านที่ผมจะไปติดตั้งวันนี้ครับ เขาจะอยู่แถวแถวชลบุรีบางสะเลครับ บางสะเลเนี่ยผมก็ไปบ่อยนะ แต่ไม่ค่อยได้แบบไปกินข้าวอะไรหรอก ขับรถแบบขับรถผ่านอะขับรถเลาะหาดอะไรอย่างเงี้ยครับ เดี๋ยววันนี้จะไปทำรถก็ดีเหมือนกันนะ ได้ไปเที่ยวด้วยอีกอย่างมันเหมือนได้มาพักผ่อนนะครับ ขับรถไกลๆ เนี่ยเวลาเพื่อนๆมาชลบุรีนะสำหรับแบบกระบะแต่งอะไรพวกนี้นะครับ ผมแนะนำนะให้มี Easy Pass ไว้นะครับ เขาจะไม่จับเราเพราะว่าเขาจับเราไม่ทันนะครับ สมมุติว่าเราไม่มี Easy Pass เนี่ยเราไปแบบด่านจ่ายตังค์ธรรมดาเขาจะดักอยู่ซ้ายมือเลยนะ มานี่เลยไอ้หนู มาหาพี่ก่อน อย่างน้อยๆเนี่ย เขาก็ต้องเรียกคุยหรือไม่ก็โดนใบสั่งเลยนะ ทางที่ดีเนี่ยเลี่ยงได้เลี่ยงดีกว่าครับ ไม่เสียตังค์โอเค เราไปซิ่งชลบุรีดีกว่าโอเคครับผมตอนนี้ก็ถึงร้านพี่เขาแล้วนะครับ รถผมก็จอดอยู่ตรงนั้น เดี๋ยวเราไปดูคลัตช์กันครับ เดี๋ยวเรามาดูคลัตช์กันนะครับ อันนี้ TWINTECH ใช่ไหมพี่
ใช่ครับอันนี้เป็น TWINTECH ครับ
อันนี้เดี๋ยวเราก็ล้างได้เนาะ
ใช่ครับผม
อืม อย่างนี้มันใช้ได้อีกนานไหมพี่
นานเลยครับรถลูกค้าใส่ได้แค่ไม่กี่วันเองครับ
ทำไมเขาถอดอ่ะ
นี่ผมก็ไม่ทราบเขาเหมือนกันครับอันนี้
บางคนไม่ชอบเสียงเหรอ เสียงมันดังใช่ไหม
ใช่ครับ จะมีเสียงหน่อยครับ
แต่ไม่สั่นใช่ไหมพี่
อ่า ไม่สั่นครับไม่สั่น
ไม่สั่น ก็ยังหนาอยู่เลยนะเนี่ย
ใช่ครับ
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวล้าง
ได้ครับ
ไม่มี ล้างเลย
โอเคพี่หวีชั้นหนึ่งฮะ
ปิดชั้นเดียวครับ
โอเคก็สวยดีนะครับ ยังดูใหม่ๆอยู่เลยอ่ะ
ใหม่มากครับ
เออแทบจะใหม่เลยเนี่ย
ใส่ น่าจะวิ่งหลักร้อยร้อยกิโลครับ
แล้วแล้วเขาไปเปลี่ยน เป็นอะไรพี่ทองแดงเหรอ
แล้วลูกค้าเขาใส่ชุดนี้เสร็จเขาถอดไปใส่ทองแดงสิบสองก้อน
อืม
แล้วเขาก็มาเปลี่ยนใหม่กับผมเป็นสิบหกก้อน
<laughs> โห
ลูกค้าคันนี้หมดกับคลัตช์ไปหลายตังค์เลยครับ
ใจหลายใจอะดิ
เหมือนอยากลองก็เอาไปเรื่อยครับ
เออ
มาจบที่สิบหกก้อนครับตอนหลัง
แต่ถ้าพวกทองแดงก็จะสั่นกว่าใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
ถ้าแบบนี้ไม่ค่อยสั่น
ใช่ครับผม
ถ้าทองแดงก็ต้องเบิ้ลออกหน่อยปะ
อ๋อมันต้องมีนิดนึงครับ
อืมต้องมีนิดนึงพวกนี้แทบจะไม่ต้องเบิ้ลเลยเนาะ
ใช่ครับผม
แข็งไม่กลัวนะครับผมกลัวสั่นมากกว่า อุ้ยตัวอะไรวะ เหี้ยดิไม่กัดกู นี่ก็คือคลัตช์ที่ผมจะใส่วันนี้นะครับพี่เขาก็ล้างให้แล้วนะล้างแล้วเนี่ยดูใหม่กว่าเดิมเยอะเลยนะ ไม่ค่อยมีขี้สนิมแล้ว เดี๋ยวลองใช้ดูก่อนนะว่ามันเป็นยังไงพี่เขาบอกเนี่ยใช้ไม่กี่ร้อยโลเองนะโลโก้แบบยังไม่เลือนเลยอะ โอเคเดี๋ยวลองดูกันนะฮะว่าเสียงมันจะจ้าบไหม
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บเลย
โอเคครับตอนนี้ก็กำลังถอดเพลาออกแล้วครับเดี๋ยวจะยกเกียร์ลงแล้วนะครับพี่ครับบอกช่วงล่างเลี่ยมมากเลยนะครับไม่เปื้อนเลยเออพี่ผมเปลี่ยนไอเนี่ยด้วยครับอ่าไอตัวบูททองเหลืองครับ
กินได้เท อ๋อได้ครับ
ตรงด้ามเกียร์เพิ่มไปครับ
รู้เกียร์ชุดใหญ่
อันนี้คือชุดใหญ่ใช่ไหมพี่
จะปิด ใช่ครับมันจะมีเพิ่มมาสองชุดนี้ ในชุดเล็ก
อ๋อถ้าชุดเล็กจะมีแค่นี้
ใช่
คือชุดใหญ่มันช่วยอะไรพี่ถ้าเป็นชุดใหญ่
เออคือถ้าเป็นชุดใหญ่นี่คือพวกสำหรับที่รถอายุเยอะแล้วครับสปริงมันจะหักหรือสปริงมันล้าอะไรเงี้ยครับ
อ๋อ งั้นเอาแค่ชุดเล็กก็พอพี่
ใช่ครับได้ครับ
อันนี้ต้องถอดข้างบนปะ
อันถอดข้างล่างได้ครับ
อ๋อข้างล่างอย่างเดียวเลยโอเคเอาแค่นี้ก็ได้ครับ
ใช่
ชุดเล็กก็พอเปลี่ยนไปเลยนะครับจะได้ไม่ต้องไปเปลี่ยนเอง สับแม่นกว่าเดิมเนาะ
ครับผม
<laughs> อยู่ที่ฝีมือได้ปะโอเคครับตอนนี้พระเอกเราก็ลงมาแล้วนะครับ ดำอยู่นะ ดำเหมือนกันนะ นี่ก็เป็นหน้าตาคลัตช์เดิมนะพี่เขาบอกว่ามันมีกลิ่นไหม้แล้วนะ ตอนนี้พี่เขาบอกว่ามันมีน้ำน้ำมันซึมออกมาตรงนี้นะครับ ไอ้คือมันเป็นปัญหาประจำรุ่นอ่ะ เนี่ยเดี๋ยวผมต้องไปแก้นะครับ ถ่ายเก็บไว้ก่อน น้ำมันหยดลงมาเลยครับ นี่ก็เป็นหน้าตาชุดคลัตช์เดิมนะครับ จะเปลี่ยนเป็นของใหม่แล้วนะครับ เปลี่ยนเป็นอันใหม่ละ อันนี้ก็ไม่ได้ใช้นะครับ ผมวิ่ง สามหมื่นโลเองนะเองเลยเจอน้ำมันซึม ตอนนี้พี่เขาก็ล้างให้แล้วนะครับ ใส่กิ๊กเลย ตอนนี้พี่เขาก็กำลังติดตั้งบูททองเหลืองนะครับ จับจ้าบเลย ถ้าไม่เปลี่ยนข้างล่างนี้ก็ต้องรื้อข้างบนใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
เหนื่อยเลยใช่ไหมถ้ารื้อข้างบน อย่างนี้ง่ายกว่า
ถ้า รถเดิมๆก็ถอดคอนโซลกลางดึงขึ้นง่ายอยู่ครับ
อืมเสียงมันก็เป็นไงพี่ แก๊กแก๊กอะ
กุ้งกิ้งหน่อย
<laughs> ตอนนี้พี่เขาก็กำลังยกเกียร์ขึ้นนะครับ เดี๋ยวมาลองฟังเสียงดูนะครับ พี่เขาเอารถลงแล้ว แข็งไหมพี่ ไม่แข็งนะ เทียบกับคันเมื่อกี้นิ่มเลยใช่ไหม
ครับนิ่มอยู่ครับ
นิ่มเลยนะ โอเค ลองดูครับ
ใช้บอกว่ายัง ผ้าออกนะ ก็
โอ้ก็แทบไม่มีเสียงนะพี่นะ เงียบกริบเลย
ต้องรอใช้ไปก่อน
อ๋อ มันจะดังเรื่อยๆใช่ไหม ก็เงียบอยู่นะครับ แทบไม่มีเสียงเลย
ถ้าร้อนๆอาจจะมีนิดนึงครับ
อ๋อร้อนๆจะมีใช่ไหมพี่ ตั้งใจแบบอยากได้เสียงเลยไง แล้วมันกิ้ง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 หน่อย อันนี้พี่เหยียบอยู่ใช่ไหม
ไม่ปล่อยนะครับ
พี่เหยียบให้ผมหน่อย ปล่อยนะพี่ เหยียบ
ไม่ใช่
ผมว่าแม่งแทบไม่ได้ยินเลยอะนะ แทบไม่ได้ยินเลย โอเค เรียบร้อยครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็กำลังออกมาลองนะครับ อู้ พุ่งพุ่ง ยังไม่ค่อยชินคลัตช์นะครับ ผมว่ามันก็แข็งกว่าเดิมนิดนึงอ่ะ ตึงๆอ่ะ แต่พี่เขาตั้งคลัตช์เนี่ยเหมือนคลัตช์เดิมเลยนะแบบ ไม่ได้แบบ ว่าคลัตช์สูงหรือคลัตช์ต่ำนะ มันเหมือนแบบระดับเดิมเลย ตอนแรกกะว่าเสียงมันจะดังๆแก๊ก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 นะ นี่มันไม่ค่อยดังเท่าไหร่ เงียบเลยอ่ะ เหมือนแบบคลัตช์เดิมเลย เดี๋ยวไปลองวิ่งดูครับ อันเนี้ยมันแบบ เลียออกได้นะครับ เหมือนคลัตช์เดิมเลย ตึงกว่าเดิมนิดนึง อู้ เออ นี่มันเปลี่ยนแบบไอเปลี่ยนไอตัวทองเหลืองนะครับ มันก็เลยดูรู้สึกว่ามันกระชับนะครับ โอเค ใช้ได้ โอเคครับ เข้าได้ทุกเกียร์นะครับ อู้อู้ แทบไม่มีเสียงเลยอ่ะ เสียงแบบเหมือนเดิมเลยตอนแรกกะแบบ ให้มันแกรกเลยนะครับ อู้ จับดีนะครับจับดีอยู่ แต่มันต้องรันอินหน่อยนะครับ นี่มันยังใหม่อยู่ โอ้ ใช้ได้อยู่ครับ เดี๋ยวมันต้องลองใช้ไปสักพักนึงก่อนนะเพราะว่ามันยังไม่ได้รันอิน โอ้หัวเกียร์แบบกระชับมากเลยอ่ะเปลี่ยนมา อันเก่าแม่งเหมือนแม่งหลวมๆไงไม่รู้ อันนี้ดูกระชับดี อันเก่าแม่งเหมือนรถแบบ ที เอฟ อาร์ แบบเก่าๆอ่ะโหแม่งหลวมโพกเลยนี่เปลี่ยนมาแน่นตับเลย โอเคพี่แจ๋วเลย
ระยะปล่อยคลัตช์ได้ไหมพี่
สวยแล้วพี่เหมือนเดิมเลยเหมือนรถเดิมเลยอ่ะ โอเคครับผม
ใส่เกียร์ง่ายนะครับ แทบไม่สั่นเลยนะครับ TWINTECH ตายเหมือนคลัตช์เดิมครับผมฝากติดตามด้วยครับเกิดสวัสดิ์กาลาดขอบคุณครับ
โอเคครับผมตอนนี้ก็ติดตั้งคลัตช์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ feeling เนี่ยแบบ ผมว่าเหยียบคลัตช์ตึงขึ้นมานิดนึงก็แบบไม่ได้แข็งนะครับแต่ว่ามันอาจจะมีความตึงของคลัตช์เนี่ยขึ้นมานิดนึงแล้วก็เสียงเนี่ย TwinTech ที่เขาว่ามันจะมีเสียงเนี่ยผมฟังฟังดูแล้วแม่งก็ไม่ได้ดังอะไรมากมายนะครับ แทบจะแบบไม่ได้ต่างจากเดิมมากนะครับอาจจะมีขึ้นมานิดนึง อันนี้ขนาดคลัตช์มือสองนะครับมันก็ไม่ได้ดังนะเมื่อกี้ผมลองซัดดูแล้วนะออกตั้งแต่ออกเลยนะจับดีกว่าเดิมมากเลยนะครับ ล้อแบบเอียดสามเกียร์เลยอะเพราะว่าตอนแรกอะล้อมันไม่ค่อยเอียดอันนี้กลายเป็นแบบ สับหนึ่งสองสามเนี่ยเอียดสามเกียร์เลย ตอนนี้เนี่ยแรงม้าก็จะ ลงพื้นได้ดีกว่าเดิมครับเพราะว่าเราใช้คลัตช์ที่ดีขึ้นนะครับ เพราะว่าคลัตช์เดิมเนี่ยมันมันไหม้แล้วนะเห็นที่พี่เขาบอกนะครับคลัตช์เดิมเนี่ยมันไม่อยู่แล้วขนาดแค่กล่องใบเดียวเองนะ แม่งก็ไปกลับบ้านเก่ากลับญี่ปุ่นไปแล้วครับโอเค ตอนนี้เนี่ยผมก็กำลังจะเดินทางกลับแล้วแต่ว่าเดี๋ยวไปถ่ายรูปรถเล่นหน่อยครับ ไหนๆก็มาคนเดียวแล้วตอนนี้ก็เพิ่ง บ่ายสามนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่สนใจอยากมาทำคลัตช์ที่นี่เนี่ยพี่เขาไม่ได้มีแต่มือสองนะครับพี่เขาก็มีมือหนึ่งด้วย มี BRC หรือคลัตช์อื่นๆเนี่ยก็ไปสอบถามพี่เขาได้นะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นเพจพี่เขาไว้ แล้วก็เบอร์ติดต่อเนี่ยไปติดต่อกันเองเลยนะครับเมื่อกี้พี่เขาก็แถมไอตัวเขาเรียกไงไอบูททองเหลืองเนี่ยที่หัวเกียร์ให้ผมนะครับ ก็ขอบคุณมากเลยนะครับพี่ที่แถมให้ โอเคครับ เดี๋ยวไปถ่ายรูปรถเล่นกัน โอเคครับ ตอนนี้เราก็อยู่แถวแถวหาดบางสะเลนะครับ คนเยอะเหมือนกันนะ บรรยากาศดีนะครับ แต่ว่าแม่งอากาศแม่งโคตรร้อนเลย สุดยอด อุ้ยคนเยอะเหมือนกันนี่หว่า คนเยอะเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเราวน ออกไปฝั่งนู้นดีกว่า เหมือนจะไม่มีที่จอดเลย ผมไม่อยากไปพวกบางแสนนะครับ คนมันน่าจะเยอะ รถแต่งโคตรเยอะอะแบบกระบะซิ่งนะครับ ฝรั่งก็เยอะนะครับ ไม่มีสาวๆเลยว่ะ ทะเลแบบน้ำใสมากเลยนะ